คุณผู้ชมคะ1เดือนเต็มแล้วค่ะกับเหตุระเบิดครั้งใหญ่ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาในช่วงที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็พยายามที่จะกระชับความปลอดภัยให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคะหวังที่จะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวไทยและมาเลเซียเพื่อให้มีความมั่นใจต่อการไปเยือนที่อำเภอเบตงค่ะแต่ผู้ประกอบการก็สะท้อนกับคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยานะคะว่ามาตรการต่างๆดูเหมือนจะยังไม่ค่อยได้ผลนะคะนักท่องเที่ยวยังไม่ได้กลับไปให้คึกคักมากอย่างที่เคยเป็นมาค่ะ
1 เดือนเต็มที่โรงแรมฮอลิเดย์ฮิลล์อำเภอเบตงจังหวัดยะลาปิดซ่อมแซมหลังจากเสียหายจากเหตุระเบิดรถยนต์ที่ผู้ก่อเหตุนำมาจอดไว้หน้าโรงแรม ไม่ต่างกับอาคารพาณิชย์ที่เคยเป็นร้านสะดวกซื้อและบ้านของชาวบ้านที่ยังอยู่ระหว่างซ่อมแซมเช่นกัน พื้นที่เกิดเหตุเป็นย่านใจกลางธุรกิจของอำเภอเบตงมีโรงแรมร้านอาหารร้านค้าต่างๆบริการนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศโดยเฉพาะมาเลเซียรวมอยู่จำนวนมาก เหตุระเบิดในรอบ 7 ปีครั้งนี้จึงส่งผลกระทบกับธุรกิจของที่นี่อย่างเห็นได้ชัด ร้านนวดแผนโบราณร้านนี้ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงแรมที่เกิดระเบิด แม้ร้านเสียหายเล็กน้อยแต่ผลกระทบอย่างหนักคือนักท่องเที่ยวที่ลดน้อยลงเจ้าของร้านบอกว่าหลังเกิดเหตุแทบไม่มีลูกค้า
ก็ช่วงแรกนี่มันจะไม่มีไฟใช่ไหมเขาเพิ่งมาติดให้ไม่ถึงอาทิตย์ ไฟถนนนะมันจะเงียบ ไม่มีลูกค้าเดินขึ้นมาเลย ส่วนมากจะเป็นแขกมาเลแขกมาเลมาเขาก็จะอยู่แต่ข้างล่างเขาไม่มาถึงข้างบนค่ะ ก็จะเงียบมากเลย หมอก็ไม่มีงานทำกันก็ต้องเปิดแบบนั่งรออะ ก็แบบมันไม่มีอะไรก็จ่ายค่ากับข้าวเขาวันหนึ่งก็30 บาท ก็ต้องจ่ายเขาถ้าตกงานอย่างนี้ก็150แต่ว่ามันเงียบอะทำไงได้อะ
ไม่ต่างจากโรงแรมขนาดใหญ่ในย่านนี้อีกหลายแห่งที่ลูกค้าลดลงไม่น้อยกว่า20%ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวมาเลเซีย ทีมข่าวบันทึกภาพนี้คืนวันศุกร์ที่ผ่านมาสังเกตความแตกต่างได้ชัดเจนว่าจำนวนนักท่องเที่ยวแตกต่างจากวันสุดสัปดาห์ของเบตงตามปกติที่จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่ในช่วงวันหยุด การรักษาความปลอดภัยของเบตงปรับเปลี่ยนให้เข้มงวดขึ้นพื้นที่ชั้นในบริเวณจุดเกิดเหตุเดิมเน้นการเดินตรวจพื้นที่และใช้เจ้าหน้าที่จากกองกำลังทั้ง3ฝ่ายแบ่งพื้นที่กันรับผิดชอบคือฝ่ายทหารตำรวจและฝ่ายปกครองคือสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน
สวัสดีครับแบร์มาจากไหนครับ
มาจากที่ไอเยเวครับ
ไอเยเวขออนุญาตดูบัตรประชาชนหน่อย จะไปไหนครับนี่
อ๋อพาเด็กไปบ่อน้ำร้อน
อ๋อไปเที่ยวบ่อน้ำร้อน
ใช่ครับ
ด่านตรวจที่เห็นอยู่ทางด้านหลังของดิฉันนะคะเป็นหนึ่งในความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลังจากเกิดเหตุวางระเบิดรถยนต์ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะด่านตรวจนี้ตั้งอยู่บนถนนสายหลักสาย 401 มุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาและตั้งอยู่บนพื้นที่รอยต่อของตำบลอายเวงและตำบลตาเนาะแมเราะซึ่งเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุก็ใช้ถนนเส้นนี้เดินทางเข้าไปก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ค่ะ ด่านตรวจจุดนี้ถ้านับจากตัวเมืองเบตงจะอยู่บริเวณกิโลเมตรที่ 23 การตั้งด่านบริเวณนี้เจ้าหน้าที่คาดว่าจะคัดกรองผู้ที่หวังจะเข้าไปก่อเหตุในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะถือเป็นเส้นทางหลัก
เองเนี่ยเราเข้มแข็งมาประมาณ 7-8 ปีนะครับโดยในวันนี้ผมเชื่อว่าครับกลุ่มที่พยายามจะก่อเหตุเนี่ยเขาพยายามดูจุดอ่อนว่าเขาจะเข้าตรงไหนได้นะครับจนเขาสามารถรู้ว่ามีทางแยก เช่นกม.7 นะครับแล้วเขารู้ว่าตรงนี้ไม่มีด่านนะครับเขาก็ เล็ดลอดไปเหมือนท่อเล็กๆเนี่ยฮะนั้นเมื่อเรามาศึกษาเราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆว่าทางกลุ่มคนร้ายเนี่ยเขาศึกษาเส้นทางเรายังไงด่านตรงไหนที่เราไม่มีนะครับ คงจะตั้งไม่ได้ทั้งหมดทุกเส้นทางเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามวิเคราะห์ให้ได้ว่าเส้นทางไหนที่เขาจะมานะครับตอนนี้เราเลยพยายามว่าอะไรที่เป็นเส้นทางหลักนะครับเราจะต้องสกัดกั้นเขานะครับนี้เราพิจารณาเห็นแล้วว่าตรงนี้เป็นเส้นทางหลักเลยที่จะปิดขาดเลยเกือบ 100% นะครับเราเลยจำเป็นต้องตั้งตรงนี้ครับ
เจ้าหน้าที่สุ่มตรวจคนและรถที่เข้าออกอาศัยข้อมูลจากการข่าวและฐานข้อมูลหมายจับรวมถึงรถที่ถูกขโมยในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และจากการวิเคราะห์พื้นที่ร่วมกันของเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายจึงเตรียมพัฒนาจุดตรวจนี้ให้เป็นด่านถาวรตรวจ 24 ชั่วโมงและแบ่งพื้นที่เบตงออกเป็นพื้นที่ชั้นนอกชั้นกลางและชั้นในเพื่อใช้มาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดปิดรอยรั่วของพื้นที่ให้ได้ทั้งหมดวรลักษณ์ อิสรากูล ณ อยุธยา ThaiPBS รายงาน
1 เดือนเต็มพอดีนะคะหลังจากที่เกิดเหตุระเบิดที่เบตงค่ะเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม คุณวรลักษณ์ได้พูดคุยกับหลายๆฝ่ายนะคะทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผู้ประกอบการตอนนี้ขวัญและกำลังใจเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็เรียกได้ว่ายังไม่ดีเท่าไหร่นะคะเพราะว่าต้องยอมรับว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นที่เบตงนะคะถือเป็นเหตุการณ์เหนือความคาดหมายของหลายๆคนเพราะว่าเบตงเป็นพื้นที่ที่ปลอดจากเหตุการณ์ความรุนแรงมานานหลายปีค่ะคุณณฐาคะ ปูพื้นให้ทุกท่านทราบกันก่อนนะคะว่าอำเภอเบตงจังหวัดยะลาถือเป็นอำเภอที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทยนะคะมีลักษณะพื้นที่เป็นหอกแหลมยื่นเข้าไปในแดนของมาเลเซียนะคะในส่วนของพื้นที่อำเภอเบตงนั้นนะคะก็ เป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะที่ผ่านมาค่ะทำรายได้โดยเฉพาะจากการท่องเที่ยวปีละนับพันล้านบาทให้กับพื้นที่ของภาคใต้นะคะ
ค่ะที่ผ่านมานะคะอย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่า อำเภอเบตงจังหวัดยะลาแทบไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะเหตุการณ์ความรุนแรงครั้งใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นเมื่อ7ปีก่อนค่ะคือปี 2550 นะคะมีการวางระเบิด 7 จุดในพื้นที่ตัวเมืองของอำเภอเบตงค่ะ เหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บจำนวนมากนะคะและเหตุการณ์ครั้งล่าสุดมาเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่หน้าโรงแรมฮอลิเดย์ฮิลล์ค่ะ เหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะก็พบว่านะคะทางกลุ่มคนก่อเหตุนะคะได้ขับรถยนต์กระบะนะคะมาจอดที่หน้าโรงแรมฮอลิเดย์ฮิลล์นะคะจากนั้นค่ะได้ เดินไปขึ้นรถอีกคันหนึ่งที่จอดรออยู่นะคะแล้วก็จากนั้นนะคะก็ เมื่อเดินออกไปเมื่อขึ้นรถกระบะออกไปไม่นานนะคะก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นที่หน้าโรงแรมฮอลิเดย์ฮิลล์นะคะถือเป็นเหตุการณ์ระเบิดครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ ในส่วนของมาตรการรักษาความปลอดภัยในขณะนี้มีการเพิ่มมาตรการตรวจเข้มตลอด 24 ชั่วโมง อย่างที่ได้รายงานไปเมื่อสักครู่นะคะด่านที่เห็นอยู่นี้ค่ะเป็นด่านอยู่ที่กิโลเมตรที่ 23 ซึ่งถือเป็นพื้นที่สำคัญที่เจ้าหน้าที่ให้ความสนใจนะคะในขณะนี้ด่านตรงนี้นะคะจะมีความพยายามนะคะที่จะพัฒนาให้เป็นด่านถาวรค่ะเพราะว่าเป็นถนนสายหลักที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดยะลารวมถึงพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะขณะนี้ค่ะถ้าใครผ่านไปผ่านมาบริเวณด่านนี้ก็จะต้องให้บัตรประชาชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเพื่อที่จะใช้เครื่องที่เรียกว่าเครื่องสมาร์ทการ์ดตรวจนะคะ เครื่องสมาร์ทการ์ดตรงนี้นะคะจะตรวจในส่วนของทะเบียนประวัติอาชญากรได้นะคะนอกเหนือจากนั้นค่ะในอนาคตมีความพยายามที่จะพัฒนาในส่วนของการตรวจสอบทะเบียนรถยนต์ที่สงสัยว่าอาจจะถูกขโมยมาและนำมาใช้ก่อเหตุในพื้นที่ได้อีกด้วยค่ะ ในส่วนของมาตรการการท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้มีความพยายามจากหลายฝ่ายที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวจังหวัดยะลานะคะ อย่างเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะดิฉันไปเที่ยวงานนี้นะคะเป็นงานอาหารรสเลิศผลไม้รสดีนะคะจัดขึ้นที่อุโมงค์ปิยมิตรค่ะซึ่งถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเบตงอีกแห่งหนึ่งนะคะในงานก็มีการนำผลไม้นานาชนิดนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะที่เห็นอยู่นี้นะคะทุเรียนค่ะพันธุ์เรียกว่าพันธุ์พวงมณีนะคะซึ่งเป็นพันธุ์ท้องถิ่นของภาคใต้นะคะนำมาให้นักท่องเที่ยวได้ชิมกันนะคะเป็นที่โปรดปรานของนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวมาเลเซียค่ะนอกจากนั้นก็ยังมีผลไม้ก็คือมังคุดนะคะแล้วก็เงาะเนี่ยที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวค่อนข้างมากนะคะ ค่ะในส่วนของมาตรการระยะยาวนะคะทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาก็บอกกับดิฉันนะคะว่าตอนนี้อยากจะได้สนามบินที่เป็นของเบตงเองนะคะเพราะว่าเชื่อมั่นว่าถ้าเบตงมีสนามบินแล้วจะทำให้นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวคนไทยเนี่ยสนใจที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวเบตงได้มากขึ้นค่ะคุณณัฐฐาคะ
ก็น่าจะช่วยได้มากนะคะ เรื่องของการอำนวยความสะดวก และจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้คนไทยกลับไปเยือนเบตงกันมากขึ้นอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ช่วงนี้คนมาเลเซียก็คงจะไปเยือนกันมากเป็นพิเศษนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณวรักษ์คะ
ค่ะคุณณัฐฐาคะ